คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับทุกท่านนะคะ เนื่องจากไปเขียนเอาไว้ใน Facebook Fanpage ว่าใครอยากให้ทำดวงครึ่งปีหลังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไหม มีคนเขียนมาเพียบเลยว่าอยากให้ทำกิ่งฟ้าก็เลยทำให้เป็น Special Clip สำหรับปีนี้นะคะอ่ะฉะนั้นสำหรับดวงรายเดือนนะคะต่างๆ อาจารย์กิ่งฟ้ายังคงทำให้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ตั้งใจทำให้กับแฟนช่องได้ดูนะคะ เป็นแนวทางกันนะคะสำหรับดวงครึ่งปีหลังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีเลย แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ใต้ description หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้ากดเข้าไปใน playlist ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย เกือบ สามร้อย episode นะคะ ฉะนั้นใครที่เบื่อใครที่เหงานะคะ ไปดูเพลินๆได้เลยเพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของท่านกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีพฤษภนะคะ เราทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ราศีพฤษภ Enlightenment Generosity โอเค Two of Wands, Five of Swords, Six of Pentacles, Knights of Wands, The Strength, Judgment, The Magician, Eight of Wands, The Emperor, Eight of Cups, Five of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่ The Death โอเค พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ราศีพฤษภนะคะต้องบอกก่อนว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้ การให้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นเงินทองเสมอไป แต่เป็นคำว่าเมตตาจิตที่ให้กับผู้อื่นนะคะ หรือเป็นการให้ในเชิงที่ว่าความรู้วิชาต่างๆก็เป็นได้นะคะ แล้วพลังงานของคุณน่ะ ช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะทำอะไรก็ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้เจอปาฏิหาริย์ดีๆ หรือเจอข่าวดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางท่านอาจจะเจอเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมา มันเป็นการจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่ หรือสิ่งที่มันเลวร้าย หรือว่าจบจากคนไม่ดี จบจากสถานการณ์ที่มันไม่ดี เริ่มต้นสถานการณ์ที่ดีมากกว่าเดิม เพราะพลังงานเป็นพลังงานที่ว่ามีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ฟ้าหลังฝนของคุณย่อมสดใสมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน บางท่านนะคะ อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยอุปถัมภ์ มีคนคอยผลักดัน ให้ให้คำแนะนำเรา หรือมันอาจจะเป็นได้ว่าตัวคุณไปช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นได้ อย่างที่อาจารย์บอกยิ่งให้เรายิ่งได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะคุณมีความเก่งในในแบบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วอะค่ะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเออจริงๆพลังงานคุณไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไร เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณ มีการก้าวกระโดดในชีวิต มีความก้าวหน้าในสิ่งที่เราทำมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวคุณนะคะเออมันเป็นพลังงานที่ว่าบางท่านอาจจะมีสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆกลับมาอีกรอบนึงอะค่ะ ต้องเอางานเก่ามารื้อฟื้นทำอีกรอบนึง บางท่านบางท่านอาจจะมีเพื่อนเก่ากลับมาคุยกับเราปรับความเข้าใจกัน พลังงานมันเหมือนกับว่ามีการปรับความเข้าใจกับคนบางคนนะคะ หรือว่าบางสถานการณ์มีการเอ่อเหมือนทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานที่สวยงามมากนะคะ เรามาดูกันดีกว่าในเรื่องการงานแบบเจาะลึกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords, The Lovers, The Empress, Ten of Cups ขออีกใบ Six of Wands โอ้พลังงานขึ้นดีมากเนี่ยใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ บอกว่าบางท่านอาจจะเพิ่งโดนหักหลัง หรือว่าบางท่านอาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องการงาน หรือว่าทำงานไม่คล่อง ทำงานไม่เก่ง เพิ่งเริ่มงานใหม่ ฉันยังเป็นเด็กฝึกงาน หรือบางคนอาจจะแบบ ฉันยังไม่ชินงานนี้ หรือได้รับโปรเจกต์มา ฉันรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าขัดแย้งกับตัวเอง หรือว่าขัดแย้งกับผู้อื่นอยู่ก็เป็นได้ แต่ไอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกำลังจะจบลงและสิ่งดีๆใหม่ๆที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมมันกำลังเข้ามาแล้วนะคะ เพราะเป็นพลังงานที่คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาทำอะไรก็มักจะราบรื่นนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่มันต้องอดทนพยายามถึงจะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน แต่มันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม บางท่านอาจจะแปลว่าเจอกัลยาณมิตร เจอเจ้านายที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าเจอลูกน้องที่แบบที่ดีมากๆก็เป็นได้เพราะพลังงานของคุณขึ้นสวยมากจริงๆอ่ะดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์นะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับพวกงานอีเวนต์นะคะ การติดต่อประสานงาน อาชีพที่อาจจะขายของที่แบบเหมือนเกี่ยวกับเครื่องครัวแบบภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรืออาหารของกินของบริโภคดีมากๆนะคะเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาดอกไม้ของประดับตกแต่งของสวยงามศิลปะ artist การเดินทางนะคะอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมีคมก็อาจจะเป็นแบบ เป็นหรือก่อสร้างก็ได้วิศวะก็ได้นะหรือว่าเป็นพวกเชฟอะไรเงี้ยที่อาจารย์บอกหรือว่า เป็นหมอแพทย์พยาบาลต่างๆก็ดีด้วยเช่นกันพลังงานคุณขึ้นสวยมากนะคะมันเหมือนกับว่ามีเรื่องต้องทำเยอะแหละมันอาจจะเหนื่อยหน่อยปาดเหงื่อหน่อยแต่ดีมากๆนะคะแล้วโดยเฉพาะคุณแบบเจอคนที่ดีคอยอุปถัมภ์เราดีมากๆนะคะหรือบางคนคุณไปช่วยเหลือใครบุญกุศลก็เกิดเขาก็จะแบบรักแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณเราก็เป็นได้โดยภาพรวมคือขึ้นพลังงานสวยงามมากจริงๆนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆบางท่านอาจจะแบบอาจจะได้รางวัลเออพนักงานดีเด่นอันนี้สมมุติให้ฟังเนาะอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งได้งานใหม่ค่ะอาจารย์หนูได้ตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบเกิดความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความสามารถและความพยายามของคุณมากๆเลิศดีนะคะขอให้คุณสู้ๆต่อไปอดทนพยายามต่อไปนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะเรามาดูต่อสำหรับ เอ่อสำหรับ เรื่องการเรียนนะคะการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ The Devil ขึ้นมา Eight of Pentacles นะคะ Five of Wands ขออีกใบหนึ่งนะคะ King of Swords พลังงานของคุณในเรื่องการเรียนขึ้นมาขึ้นมาดีมากนะคะแต่หนึ่งอย่างบางท่านอาจจะแบบ คือถ้าสมมติคุณเรียนแล้วต้องทำงานโปรเจกต์ร่วมกับหลายๆคนเรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันนิดนึงละกันอาจารย์ขอเตือนแค่เรื่องนี้นะคะอืมหรือว่าบางทีเข้าใจผิดกับเพื่อนนะคะมีปัญหากับเพื่อนอ่าอะไรประมาณนี้คือให้คิดดีๆก่อนที่จะพูดอะไรหรือกระทำอะไรออกไปนะคะ ถ้าเขาดีกับเราจริงๆสมมติเขาเกิดความเข้าใจอะไรผิดจากการที่เขาฟังจากคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นเพื่อนที่ดีจริงเขาจะมาถามเราว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนไปเชื่อคำพูดคนอื่นก็ตามนั้นเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรใช้การคุยกันอย่างมีเหตุผลแล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้นะคะมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันหรือว่า มีโอกาสมาเหมือนเหมือนขอโทษขอโพยกันให้อภัยกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแต่เรามาดูเรื่องเรียนอื่นๆนะคะคือบางคนเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคุณต้องไปอ่านหนังสือเพิ่มพลังงานขึ้นคำว่าการโกงไม่ได้หมายถึงว่าไปโกงข้อสอบอะไรไม่ใช่นะคะการโกงหมายถึงว่าไปรู้แนวข้อสอบคือเรียนเพิ่มเติมเรียนพิเศษเพิ่มเติมไปเอาข้อสอบเก่าๆนะคะเพราะพลังงานจริงๆมันขึ้นคำว่าเดิมๆเก่าๆออกมารื้อฟื้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะหรืออาจจะไปซื้อตำราหรือว่าไปขอติวนะคะบางท่านอาจจะแบบมีรุ่นพี่อะไรเงี้ยที่เคยสอบมาแล้วมาติวให้เราฟังอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเราต้องไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรืออาจจะหมดเงินไปกับพวกค่าเล่าเรียนเพิ่มเติมถึงจะสอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแต่โดยภาพรวมนะบางท่านถ้าอ่านหนังสือบ้าระห่ำมากๆจริงๆเป็นพลังงานที่ว่าคุณเองอาจจะอ่านหนังสือเยอะหามรุ่งหามค่ำอยู่บ้านก็ได้เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าเหนื่อยน้อยแต่สำเร็จพลังงานตอนจบนะสำเร็จมากๆจากไหนคะจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยพลังงานขึ้นขึ้นขึ้นสวยงามมากๆจริงๆนะคะฉะนั้นมีโอกาส ได้ดีมากในเรื่องการเรียนบางท่านอาจจะแบบรอเวลานิดนึงอ่ะตอนนี้อาจจะติดสถานการณ์โควิดอาจจะไปเรียนไม่ได้ไปสอบไม่ได้แต่เอาเป็นว่าระหว่างที่เรารอนะคะอ่านหนังสือให้มันเยอะๆไปหน่อยนะคะอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจขออย่างเดียวถ้าคุณขยันอดทนหมั่นเพียรมีโอกาสสอบผ่านสอบได้อย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยว่าเราเองจะทำไม่สำเร็จมีโอกาสทำสำเร็จมากกว่าไม่สำเร็จนะคะอ่ะฉะนั้นสู้ต่อไปความพยายามของคุณยังไงก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จหรือว่าเห็นผลนั่นเองนะคะเลิศค่ะดีมากพลังงานขึ้นสวยจริงๆค่ะการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างการเงิน อู้ขึ้นสวยอีกแล้วนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมา The High Priestess Six of Cups Two of Pentacles ขออีกใบนะคะ The Moon หนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังอย่าไปสั่งของออนไลน์ที่ร้านที่ไม่ไว้ใจโอเคไหมคือบางสิ่งบางอย่างอย่าง คือสมมตินะสมมติของแบรนด์เนมนะคะหรือแม้กระทั่ง พวก มือถือเครื่องมือสื่อสารหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบสินค้าที่มันดูแบบเราสามารถเดินไปเพื่อดูสินค้าได้อันนั้นเราควรพิจารณาดูอีกทีว่ารอให้แบบร้านค้าเปิดหรือว่าเราพร้อมที่จะไปดูของจริงเมื่อไหร่ค่อยไปดีกว่าอย่าสั่งบางอย่างผ่านออนไลน์บางทีอาจจะไม่ตรงปกบางทีอาจจะได้ของปลอมมาหรือว่าเขาไม่ส่งสินค้าให้เราฉะนั้นเรามาระวังตรงจุดนี้ด้วยละกันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนแต่อันนี้เป็นแค่คำเตือนดูเอาไว้เพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ดูแล้วเอาไปเครียดตามดวงไม่ใช่นะคะฉะนั้นอาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ระวังเอาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ในเรื่องการเงินของคุณในเรื่องอื่นๆดีมากเวอร์นะคะต้องบอกว่าดีมากๆเรื่องเงินของคุณเข้ามาดีมากนะคะมีโอกาสที่จะมีการรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถย้ำนะคะว่าจากความสามารถมาจากความพยายามของเรานะคะแต่ช่วงนี้อาจจะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยนิดนึงแต่คุณก็หมุนเงินคล่องนะคะคือมันเหมือนบางท่านเนี่ยพอพอหาเงินมาได้อยากคลายเครียดในการช้อปปิ้งก็มีเยอะอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่ผิดปกติอะไรนะคะดิฉันว่าถ้าสมมติว่าเราหาได้เยอะเราก็อยากที่จะแบบใช้อ่ะอุตส่าห์หามาได้ก็ใช้แต่ก็ต้องใช้อย่างมี limit นิดนึงไม่ใช่ว่าชีวิตเกินร้อยแบบโหไปหมดเลยนะคะอ่านะคะให้ให้คิดก่อนที่จะโอนเงินหรือคิดก่อนที่จะใช้มันออกไปนิดนึงละกันนะคะเก็บเพื่ออนาคตด้วยส่วนหนึ่งคือพยายามแบ่งแยกเงินให้ชัดเจนอ่ะอ่านะอันนี้คือแต่ละคนมีเวไม่เหมือนกันนะแต่อย่างอาจารย์ก็คือแบ่งไว้อนาคตหนึ่งส่วนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะมีความมั่นคงเหมือนปัจจุบันเราไหมเราก็ไม่รู้นะคะเก็บไว้สำหรับใช้จ่ายประจำวันของเราให้กับพ่อแม่บางคนอาจจะให้พ่อแม่นะบางคนอาจจะทำบุญเก็บนะอาจารย์จะมีส่วนของอาจารย์แบบนี้นะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอ่าแล้วก็อาจารย์จะมีอีกส่วนคือสำหรับเพื่ออนาคตก็คือหมายถึงว่าการลงทุนเพื่อต่อยอดเอาเงินที่มันวางนิ่งๆอ่ะเอามาต่อยอดต่างๆเนี่ยแต่ละคนจะมีเวทการแบ่งไม่เหมือนกันฉะนั้นอาจารย์มองว่าคุณต้องแบ่งเงินบางทีมันมีแบบพวก Excel อ่ะคุณเขียนลงใน Excel ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันในมือถือว่าเอ้ยแต่ละวันเราใช้เงินอะไรนะคะมันจะได้แบบเราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราเรา spend ออกไปแบบเกินไปไหมเยอะเกินไปไหมหรือว่าเออเราเราสามารถที่จะเก็บเพิ่มได้ไหมอะไรเงี้ยคือคือดูเอาละกันนะคะเพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเก็บเงินของคุณนะสามารถเก็บได้อาจารย์ก็เลยอ่ะด้วยความปรารถนาดีเลยแนะนำเฉยๆนะคะจะทำตามไม่ทำตามแล้วแต่เราอยู่แล้วนะคะมันเป็นสิทธิของเราอยู่แล้ว แล้วพลังงานของคุณอ่ะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีแบบของขวัญชิ้นโบแดงอะมีคนเอาของขวัญมามอบให้เรา มีคนเอาของแบบของดีมาให้เรานะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเจอแบบ แฟนหรือว่าคนรักหรือว่าคนในครอบครัวแบบเอามรดกตกทอดมาให้เราก็ได้ มันเป็นได้หมดคือช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้ของขวัญชิ้นโบแดงนะคะแล้วรู้สึกเป็นของขวัญที่รู้สึกว่าถูกใจแล้วก็ชอบใจมากประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายเลยก็คืออย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าไม่จำเป็น เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้คืนยากหรือว่าอาจจะไม่ได้คืนเลย แล้วอาจจะมีปัญหาตามมาในเรื่องเงินเรื่องทองได้นะคะจากการที่เราไปให้เขาหยิบยืมตังค์นะคะอ่าฉะนั้นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะถ้าสมมติเรามีพอที่จะให้เขาก็ให้ตามใจเราเลย แต่ต้องให้โดยที่เรารู้สึกว่าเหมือนทำบุญนะคะอาจจะได้คืนไม่ได้คืนฉันไม่รู้แล้วนะแต่ให้เราเราแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนนะเป็นคนดีได้ค่ะแต่ต้องไม่เดือดร้อนในการเป็นคนดีด้วยนะคะอยู่บนความพอดีด้วยละกันนะคะอ่ะประมาณนี้โดยภาพรวมจริงๆการเงินคุณดีมากหมุนเงินเก่งมากหรือว่าซื้อมาขายไปอะไรพวกนี้บางคนทำค้าขายอะไรเงี้ยเงินเข้ามาสะพัดมากอะโดยเฉพาะพวกสื่อออนไลน์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของที่ตามแฟชั่นต่างๆของกินอะไรเงี้ยช่วงนี้ดีนะถ้าคุณแบบใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะอาจารย์มองว่ายอดมันพุ่งมากเลยนะคะแต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีงานอาชีพหลักอยู่แล้วนะคะก็เหมือนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะงานของคุณก็มีเงินอยู่แล้วบางท่านอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มมาก็ดีนะคะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเอาง่ายๆแบบนี้ละกันนะคะอ่ะเรามาดูสำหรับความรักคนโสดสนิทคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Swords ขึ้นมา Page of Swords นะคะ Four of Pentacles นะคะขออีกใบหนึ่ง มีคนเข้ามาค่ะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือว่าคนคนนี้ถ้าอายุเท่ากับเราหรือมากกว่าเราใบหน้าเขาจะเด็กกว่าวัยมากๆเขาจะดูเหมือนไม่ไม่เท่ากับอายุเขาอะจะดูเด็กหรือว่าบางทีเขาจะเป็นคนที่มีความสนุกสนานหลั่นล้ามากๆมีคนเข้ามาในชีวิตของเราค่ะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ขอให้คุณดูดีๆเพราะว่า คนที่เข้ามามันอาจจะเป็นคนที่เราต้องใช้เวลาในการปรับและจูนกับเขาเยอะมากเหมือนกันนะคะมันมันจะมีบางอย่างที่มันมันแปลกไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันอยู่เยอะมันก็เลยแบบเออต้องปรับต้องจูนนะถ้าไม่ปรับไม่จูนกันเนี่ยมีโอกาสที่จะ คบกันได้แค่ระยะเวลาหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องบอกตรงว่ามันมีคนเข้ามาก็จริงแต่เป็นคนที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคนเข้ามาหาเขาหลายคนก็ได้ไม่ผิดเพราะว่าเขาเป็นคนโสดเขาก็คุยกับหลากหลายคนได้คุณเองอาจจะคุยกับหลากหลายคนอยู่ก็ได้มันมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนค่ะสำหรับตัวคุณนะคะ แต่เอาเป็นว่า อาจารย์กลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะแบบคุยได้ระยะเวลาหนึ่งก็จบกันไปเหมือนมาให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่สักพักหนึ่งก็ไปหรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่ผูกมัดค่ะที่จะเข้ามาฉะนั้นถ้าบางคนต้องการความรักแท้ก็อาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะมีใครตอนนี้ก็อยู่โสดไปก่อนรักและเคารพตัวเองนะคะมันอาจจะมีคนดีๆเข้ามาในอนาคตก็ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคกับกับความรักที่ ไม่ผูกมัดก็อาจจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วให้เราได้เลือกอยู่พอสมควรเลยนะคะก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะเรามาดูคนโสดที่มีสถานะไม่ชัดเจนและคลุมเครือในเรื่องความสัมพันธ์นะคะเป็นยังไงบ้าง Seven of Wands ขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็น Three of Wands um, Ten of Wands The Wheel of Fortune เอาเป็นว่าคนที่เราคุยอยู่อะถ้ามันไม่ใช่เขาจะออกไป แต่ถ้าคนที่เราคุยอยู่มันใช่มีโอกาสคบกันสูงมาก มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาให้เราพิจารณาแล้วมันมีโอกาสที่คนนั้นจะเป็นคนที่ใช่มากกว่าเดิม แต่ถ้าคนที่คุณคุยอยู่คุยมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าต่างคนต่างคลิกกันต่างคนต่างเข้าใจกันมีทัศนคติ มีการดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกันอาจารย์พูดเลยว่ามีโอกาสสานต่อกันสูงมากเพราะพลังงานขึ้นคำว่าพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้เป็นแฟนกันและสละโสดกันนะคะขอให้เป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถ้าบางคนที่ได้แฟนนะคะแต่หากไม่ได้ไม่เป็นไรรอเวลานิดนึงเพราะว่าดวงของคุณมันมีโอกาสที่จะมีคนที่มันใช่เข้ามาอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกคืออย่าลืมนะถ้าเราเองมีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปดีกว่าคนเราอะถ้าจะมีแบบความรักอะมันต้องมีคนที่แบบเข้าใจเราจริงๆแบบไม่ใช่อยู่แล้วมีความทุกข์อยู่แล้วแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยในชีวิตเราอยู่แล้วแบบทำให้เราอึดอัดใจมากกว่าอะไรเงี้ยฉะนั้นเลิกอยู่โสดดีกว่าการอยู่โสดไม่ได้หมายถึงเราไม่มีคุณค่าในตัวเราเองเรามีคุณค่าในตัวเราเองทุกคนนะคะแต่แค่ว่าถ้าเราไปคบกับคนที่มันไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเราจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้นะมันอยู่ที่ตัวเราเลือกนะฉะนั้นเลยบอกว่าพิจารณาดีๆก่อนที่จะตกลงปรงใจคบกับใครชีวิตของเรามันสั้นไม่ใช่เอาเวลามาเสียใจเอาเวลาไปเจอคนที่มันดีๆดีกว่าฉะนั้นอาจจะรอลงนิดรอหรือว่าช้าลงนิดนึงในความสัมพันธ์ต่างๆนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าไม่ไกลเกินเอื้อมที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะจ๊ะเรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะดูรวบยอดเลยนะคะ Three of Pentacles เพราะพลังงานเอาจริงว่าขึ้นดีอยู่แล้ว Ace of Wands นะคะ Seven of Swords นะคะ Queen of Wands พลังงานนะคะทั้งคนที่แต่งงานแล้วคนที่มีแฟนแล้วความรักของคุณสมบูรณ์แบบมากบางคนที่อาจจะเป็นแฟนกันอยู่นะคะอาจอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันถ้าคุณคิดที่จะสร้างรากฐานความมั่นคงในครอบครัวของคุณหรือว่าอยากที่จะแบบรักกันมากขึ้นอยากปลูกต้นรักที่มันแข็งแรงดังต้นกล้านะคะฉะนั้นมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายนะคะหากเป็นเช่นนั้นก็แสดงความยินดีด้วยมากๆค่ะเหมือนได้รับข่าวดีในหลายๆเรื่องเลยนะสำหรับตัวตัวคุณนะคะแล้วก็สำหรับบางคนที่แต่งงานอยู่แล้วนะคะก็ความรักของคุณมั่นคงบางท่านอาจจะคิดที่จะมีบุตรมีลูกหรือบางท่านอาจจะแบบมีพวกน้องหมาน้องแมวมาเป็นอ่าเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นหนึ่งโซ่คล้องใจกับเราก็ได้บางคนอาจจะเป็นน้องหมาแมวเนาะบางคนอาจจะเป็นบุตรลูกเลยนะคะเป็นมนุษย์เราเนี่ยก็เป็นได้นะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยบอกความรักของคุณสมบูรณ์แบบมากดีมากๆฉะนั้นมีอะไรก็พยายามปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆแล้วกันแล้วก็มีสติในการคุยกันจะได้ไม่สร้างบาดแผลซึ่งกันและกันขึ้นมานะคะมันอาจจะมีบ้างแหละลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยภาพรวมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะดีมากๆค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ King of Cups ขึ้นมานะคะ um, The Tower ขึ้นมาโอ้โอเค Six of Swords ขึ้นมา Nine of Pentacles พลังงานขึ้นนะคะคำว่า ระวังอุบัติเหตุเล็กๆยันอุบัติเหตุใหญ่ อ่าเดี๋ยวอาจารย์บอกเคล็ดลับการแก้เคล็ดตรงนี้ให้ ถัดไปแต่สำหรับบางคนที่ป่วยอยู่นะคะหรือว่าเป็นเป็นอาการป่วยที่มันยังพอรักษาได้ไม่ใช่ถึงขั้นโรคประจำตัวเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันมันแบบเออเดี๋ยวนอนพักหรือว่าทานยาก็หายช่วงนี้มันเหมือนกับว่าโรคภัยไข้เจ็บอะมันจะหายหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่อะมันจะทุเลาลงหรืออาการมันดีขึ้นประมาณนั้นหรือถึงขั้นหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็เป็นได้นะคะหรืออาจจะเจอหมอดีเจอคนที่ช่วยรักษาดีๆก็เป็นได้ แต่สำหรับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะหรือว่าอยู่บนความไม่ประมาทบางทีอาจจะแค่สะดุดหกล้มบางทีอาจจะมีดบาดก็ได้แต่ถ้ามันใหญ่มากกว่านั้นก็อันตรายนะคะฉะนั้นต้องมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตนะคะ ไปทำบุญตรงนี้นะคะตามที่อาจารย์บอกนะ ก็คือบริจาคเลือดนะคะตอนนี้สภากาชาดต้องการเลือดมากๆนะคะถ้าคุณบริจาคเลือดไปทำซะถ้าคุณไม่กลัวเข็มหรือว่าสุขภาพของคุณสามารถที่จะบริจาคเลือดได้ไปบริจาคช่วยเหลือกันนะคะบุญกุศลเกิดขึ้นกับคุณมากๆสุดๆแล้วนะอาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยนะตัวอาจารย์เองมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ยากมากที่จะบริจาคนะคะบางทีแบบนอกจากแบบต้องหยุดยาหลายๆอย่างไปเดือนนึงถึงจะบริจาคได้แต่สำหรับตัวคุณถ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้ไปบริจาคซะนะคะเป็นบุญกุศลที่แบบสูงจริงๆนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำยังไงวัดพระบาทน้ำพุค่ะโอนเงินไปทำบุญซะนะคะไปหาใน Google มันจะมีบัญชีนะคะดูเลขบัญชีดีๆแล้วกันว่าเป็นของวัดจริงๆไหมถ้าไม่งั้นก็ทำเกี่ยวกับเรื่องบริจาคอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าร่วมทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนผู้ป่วยยากไร้หรือคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะคะไปทำซะนะคะมันจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะมันจะเป็นการแก้เคล็ดหนึ่งส่วนแล้วคุณก็ได้บุญกุศลอีกหนึ่งส่วนนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยนะคะการกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ใน Google นะคะมีหมดเลยทำทำเสร็จปุ๊บกรวดน้ำเลยถ้าลืมก็ สองสาม วันหลังจากนั้นหรือว่าวันไหนที่ไม่ลืมก็กรวดน้ำซะเหมือนกรวดน้ำรวบยอดบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาขออนุญาตกรวดน้ำไปนะคะอ่ะเอ่อสำหรับจริงๆแล้วอ่ะเนื่องจากอาจารย์เห็นไพ่ขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอออยากให้คุณไปทำตามที่อาจารย์บอกนะแต่จริงๆแล้วต้องทำบุญกับพระในบ้านดีที่สุดนะคะก็คือพ่อแม่บุปการีผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่บุญธรรมหรือใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราอย่าลืมว่าทำบุญกับพระในบ้านสำคัญมากที่สุดแต่อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม ขาวและดำหยินหยางนะคะอ่าพ่อแม่ที่ดีมากก็มีพ่อแม่ที่แบบเห็นได้ตามข่าวที่น่ากลัวก็มีฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์บอกก็ได้นะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับเรื่องการสวดมนต์อาจารย์แปะลิงก์ไว้แล้วการสวดมนต์บททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านซะนะคะก็บางท่านเนี่ยถ้าไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้เยอะแยะมากมายวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายฟังเพลงปรับสมาธิอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเป็นพลังงานด้านบวกอะค่ะแล้วก็ทำหางานอดิเรกที่เรารู้สึกชอบกับมันโฟกัสกับมันมีสมาธิกับมันนั่นคือการก่อเกิดสมาธิเมื่อมีสมาธิสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณไปตาม step เลยนะคะฉะนั้นขอให้สติจงอยู่กับคุณแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญทั้งตัวคุณและครอบครัวอ่าแล้วก็ขอให้คุณห่างไกลจากภัยอันตรายหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะวันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายเดี๋ยวเพียงนี้นะคะอย่าลืมหมั่นกระทำความดีเพราะว่าคำนำช่วยได้ดีไม่มียังไงกฎแห่งกรรมก็ยุติธรรมเสมอฉะนั้นหมั่นกระทำความดีแต่เป็นความดีที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ